เวลากลางวัน saidoen มันหลบลงไปอยู่ในรู เวลากลางคืน มันก็อยู่เหนือดินหากินเวลากลางคืน ใกล้สว่างมันก็จะรีบลงรู แต่ในช่วงนั้นแหละ ไอ้เจ้านก มันก็จะรีบเหมือนกัน รีบออกไปหากินตอนเช้าเลย มันจะไปหา saidoen saidoen ที่มันกำลังจะรีบลงรู ถ้านกมันมาทันมันก็ได้กิน saidoen ก่อนที่ saidoen มันจะลงรู โดยเฉพาะนกกระเหว่าอะนะ มันถูกโฉลกกับการหาตัว saidoen หรือหนอน เป็นลักษณะสัตว์ที่เนื้อที่มันจะจิกกินได้ แปลก แปลกจริงๆ แล้ว saidoen คนไม่ค่อยชอบ แต่หารู้ไหมว่า saidoen มันมีประโยชน์นะ ช่วยให้ชาวนากลับดินและทำให้ดินร่วนอยู่ได้ตลอดเวลา saidoen ก็ใช้วิธีกินดินเข้าไป saidoen มันกินดิน ถึงเรียกว่า saidoen มันกินทั้งดิน กินทั้งใบไม้ย่อยอะ ย่อยพวกนั้นอะ กล่าวกันว่าในเนื้อที่ 2 ไร่ครึ่งนี่จะมี saidoen ราวๆ สัก 53,000 ตัว สามารถทำให้ดินเป็นปุ๋ยได้สบายเลย คำว่า saidoen ภาษาชาวบ้าน คำสามัญเรียก แต่ถ้าจะพูดเป็นคำราชาศัพท์ เขาเรียกว่า รากดิน